อ๋อ
คุณแม่คะขี้เสร็จหรือยังคะหนูร้อน
อ๋อ ใกล้เสร็จแล้วลูกเดี๋ยวแม่ออกไปนะแป๊บนึง
ค่ะ
พี่ชาคริสฉันว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะฉันกลัวว่าลูกจะรอนานแล้วก็เดี๋ยวพี่ต่อจะรู้เรื่องอ่ะ
อีกแล้วเหรอแนทแต่ว่ามันขึ้นแล้วนะแนท
เออนะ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 
จ้าจ้าจ้า
ไปกลับกันเถอะจ้ะ
ขึ้นรถดีกว่าลูกไป
เอ๊ะ วันนี้ทำไมไปรับลูกนานจังนะ เอ้า มาแล้วไง เฮ้ย ขอบใจมากเลยนะเพื่อนที่ไปเป็นเพื่อนเมียกูไปรับลูกสาวกูอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ย
คุณบ้าอะไรอ่ะพ่อวันเนี้ยแม่จอดไว้ที่ข้างทางนานก็นานแถมเหม็นอีกด้วย
เอองั้นเดี๋ยวกูขอตัวกลับก่อนนะ
เออ แนท นี่หมายความว่ายังไงอ่ะ ขี้ข้างทาง
อ๋อพอดีว่าฉันปวดท้องขี้พอดีอะจ้ะพี่ต่อก็เลยขี้ที่โรงเรียนลูกอะจ้ะ
โอเคไปเข้าบ้านกันเถอะ
อ๋อ
ไหนดูสิ โอ้ ปลาช่อนเนี่ยตัวใหญ่จังเลยนะคะเนี่ย
อ๋อไหนไหนไหน หืมไม่มีเลยนะ
ฉันหมายถึงปลาช่อนในกางเกงพี่อะจ้ะที่มันดิ้นกระดึบกระดึบกระดึบอยู่เนี่ย
อ๋อ ที่มันดิ้นกระดึบกระดึบเนี่ยมันไม่ใช่ปลาช่อนหรอกนะมันคืออนาคอนดา
คุณแม่คะ คุณแม่ทำอะไรอยู่คะทำไมไม่มารับหนูที่โรงเรียน
อ๋อ พอดีว่าวันนี้เพื่อนของคุณพ่อเขามาตกปลาที่บ้านเราอะจ้ะแม่ก็เลยต้องดูแลเขาอะจ้ะลูก
ดูแลต้องลูบขากันด้วยเหรอคะ
อ๋อสงสัยว่ามดจะกัดแม่จ้ะอุ้ยคันจังเลยวะอุ้ยคัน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 
อ๋อค่ะ งั้นหนูเข้าบ้านก่อนนะคะ
โอ้ยรีบเลยจ้ะลูกรีบเข้าเลยนะ
ค่ะ
อ้าย
ตกต่อเลยจ้ะพี่จ๋า
จ้ะ
ถึงแล้วจ้า
อ่ะลงลูก ให้ลง
คุณพ่อคะ ทำไมคุณพ่อไม่มารับหนูที่โรงเรียนบ้างคะ ให้แต่คนน้าคนนี้มารับอยู่นั่นแหละ
เออ
คุณคะฉันว่าคุณบอกความจริงกับลูกไปเถอะค่ะ
คือ
จริงๆ แล้วอ่ะแม่ไม่ได้จอดแวะขี้ข้างทางหรอก แม่กับคุณน้าคนนี้แอบจัดกันทุกวันเลย หนูรอไม่ไหวแล้วนะคะ หนูเบื่อเห็นไหมคะ หนูรอจนตัวดำหมดแล้วเนี่ย แล้วพ่อกับแม่เป็นอะไรคะ ทำไมต้องแยกนอนกันด้วย
คืออย่างนี้ลูก จริงๆแล้วอ่ะ พ่อกับแม่หนูเนี่ย เราหย่ากันลูก แล้วคุณน้าคนนี้เนี่ย เขาก็เป็นแฟนใหม่ของแม่หนูเองอ่ะ เออโยเกิร์ต ที่พ่อไม่พูดเรื่องนี้กับโยเกิร์ตเนี่ย เพราะว่าพ่อกลัวว่า โยเกิร์ตจะขาดความอบอุ่นนะลูก ลูกรับเรื่องนี้ได้ใช่ไหม
ถ้าพ่อกับแม่จะแยกกันอยู่ก็ได้นะคะ ขอให้พ่อกับแม่รักหนูก็พอ
จริงเหรอลูก
ค่ะ
รับได้จริงนะ
รับได้ค่ะ
ดีจังเลยโอเคแบบนี้นะเดี๋ยวต่อไปอ่ะพ่อจะไปรับที่โรงเรียนทุกวันเลยดีไหม
ดีค่ะ
ไปดีกว่าเข้าบ้านดีกว่า